นะคะกับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องของไวแลมนะคะ ในเครือของ White Lamp Medical นะคะ จริงๆแล้วพี่มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคค่ะ วันนี้นะคะตามภาพนี้เลยนะคะ จะเป็น Overview อุปกรณ์ของ HD นะคะ ซึ่งเป็นแคมเปญใหม่ของปี 68 นี้ของ White Lamp ค่ะ พี่ก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่ไผ่นะคะณฐาวี มหวีสกุลนะคะ ก็เป็นfounder นะคะ แล้วก็เป็น CEO ของ White Lamp Medical Company นะคะค่ะ เพราะว่าคลิปลักษณะนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาทำนะ แต่ว่าก็จะมีคลิปแบบหลากหลายนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดสำหรับในส่วนของน้องๆที่สั่งเซตอุปกรณ์นะคะ จริงๆแล้วอ่ะแบบมีความรู้สึกแอบเสียดายคลิปเมื่อกี้มาก เพราะว่าแบบมันเหมือนกับ real time มากนะคะ แบบมีการแกะมีการตัดอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใกล้เคียงกันอยู่ เดี๋ยวเหน็บไมค์แป๊บหนึ่ง มา อันนี้น้องน่าจะพอจะเห็นกันนะคะ ก็ จะได้รับใบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะซีล็อกไปให้น้องๆนะ ว่าแบบ เอ้ย ตอนเปิดกล่องมาอะไรเงี้ย น้องจะได้อะไรบ้างนะคะ เผื่อจะใช้ตอนที่น้องไปฝึกนะ แล้วก็เท่าที่ซาวเสียงน้องๆที่สั่งนะคะ แล้วก็น้องๆดีมทีมที่ลงเดี่ยวอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเซตพวกเนี้ยพี่ตั้งใจสั่งมาให้น้องดีมทีม แต่ว่ามันต้องสั่งแบบเป็นกล่องใหญ่นะคะ เป็นกล่องใหญ่ทีนี้เนี่ย น้องที่มาเห็นคลิปนี้อ่ะภายหลังอ่ะ น้องลองติดต่อมาอีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าในช่วงนั้นเนี่ยยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยว Open Set ก่อนนะ เอาอันไหนก่อน เอา Dialyzer ก่อนละกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยเพิ่งตัดไปตอนหัวค่ำเองนะ ก็ตัดตัดตัดไปนะคะ แล้วก็ตอนที่น้องทำงานหรือตอนที่น้องฝึกอ่ะ น้องดูอีกทีนึงนะว่าบางทีอ่ะ preceptor หรือครูของน้องอ่ะ อาจารย์น้องเนี่ยอาจจะอยากจะให้เก็บซองนะคะ ก็อย่าเพิ่งฉีกอะไรก็ เข้าเมืองตาหลิวเข้าอะไรนะ หลิวตาตามนะคะ ถ้าเขาให้เราเก็บก็เก็บนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่รู้นะ มันผิวมัน sensitive ก็รู้สึกแสบๆผิวนะคะ ดังนั้นเวลาที่น้องเตรียมก็เป็นไปได้ก็ควรจะใส่ถุงมือ dispose นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่จะเอามาแนะนำให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะคะ จะมีสีนะคะ สีแดงนะคะ กับสีน้ำเงิน เดี๋ยวพี่ลองปิดไฟดูก่อน โอเค จะเห็นสีชัดขึ้นเนาะ สีแดงกับสี น้ำเงิน นะคะ แล้วก็มันจะมี cap แบบนี้ นะ จะมี cap ตรงนี้นะ แคปตรงนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ coupling ของทางน้ำนะคะ ซึ่งน้องที่ซื้อเซตอุปกรณ์นะคะ มันจะมีคลิปบรรยายให้อยู่นะคะ เดี๋ยวพี่แอดมินเขาจะดำเนินการต่อนะ แล้วเราอ่ะจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่น้องที่ไม่อยู่ไตเทียมอ่ะคือน้องไม่ได้เห็นของจริงไง แล้วมันจะเร็วขึ้น นะคะอ่ะเดี๋ยวขอแกะ ในส่วนของบัตรลายต่อ บัตรลายอ่ะจริงๆเราเคยมีนะ แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่า ก็เคยถือใน EP ที่พี่ก็เอาไปทิ้ง ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นติวเตอร์ไงคะ อันนี้ก็แกะนะคะ ก็เหมือนเดิม ถ้าเขาอยากจะให้เราเก็บก็เก็บไว้ นะคะ เพราะว่าบางทีเขาจะให้เราเหน็บที่ล้อเข็น ซึ่งพอแกะมาปุ๊บนะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ดีนะที่คลิปเมื่อกี้พี่ไม่ได้เด็ดออกนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะบันทึกได้นะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยได้มาบันทึกแบบเป็นคลิปลักษณะนี้ นะคะก็จะได้อยู่ทั้งหมด 3 วงนะคะ 3 วงแบบนี้แล้วก็ กระดุมนะคะ เป็นแคปปิดจุกนะคะ เห็นชัดไหม นะ2 อันนะคะ ซึ่งในคลาสนี้นะคะ พี่ก็ จะแชร์เทคนิคที่แบบเราได้ skill นะคะ ทั้งจากตอนที่เรียนนะคะ แล้วก็ตอนทำงานด้วยนะคะ พอได้มา2วงนี้นะคะ ซึ่งพี่ขออนุญาต ยังไม่แกะตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์กับการติวใน EP ทั้งถัดไปสำหรับน้องๆที่ซื้อไว้มีอยู่2วงแบบนี้ แล้วพี่ก็จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ของแต่ละวงว่า เขาเนี่ยใช้อะไรบ้าง แล้วก็จะมี IV อันนี้อันนึง เอาไว้ต่อตรง T-line นะคะ ซึ่งวันนี้เอาแบบ Overview ก่อนนะคะ แต่ว่าจะพามา Connect ดูว่าตรงไหนมันต่อกับตรงไหนนะ อ่ะหยิบตัวกรองมา อันนี้เป็นตัวกรองใหม่เลยนะคะ ไม่ได้แบบเป็น reuse แบบ เปื้อนเลือดมานะคะ เปิดเข้ามา ซึ่งพี่ซื้อมาแบบว่าเปิดฝาได้นะคะ ข้างในก็จะมี O-ring นะคะ ก็ตรงตามตำราเลยนะคะ น้องจะได้เห็นของจริงนะ แล้วก็อันนี้เป็นของพี่เองนะคะ น้องๆที่มาซื้อภายหลังเนี่ยก็จะต้องแบบ อยู่ในซีลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดได้ทั้งสองด้านนะ แล้วก็น้องก็เป็นรูปคำได้เต็มที่เลยค่ะ จะได้แบบเข้าใจ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะติวให้เพิ่มเติมนะคะ ว่ามันจะมีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมสำหรับตอนที่เราเนี่ย ไปสอบนะคะ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้ นะคะ เป็นทางน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาต่อ อันนี้คือด้าน A ถูกไหม ด้าน A มันจะยาว เพราะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรเยอะมากนะ อย่างอันนี้คือ pillow ของจริงนะบีบได้นะคะ ของอันนี้เนี่ยเขาใช้ sterilization เป็น ETO นะคะ ETO ก็จะมีผลกับ first use นะคะ เวลาเราอ่านหนังสือไปสักพักหนึ่งอะเราจะเริ่มแบบคุ้นชิน แล้วก็จะมาแชร์เทคนิคการ clamp ให้แบบนะคะ แบบเป็น expert เลยนะคะ ไปเรียนแล้วแบบว้าวเลยนะคะ ก็จะมาแชร์เทคนิคว่าทำยังไงนะคะ จากประสบการณ์คนที่เคยนิ้วซ้นมาก่อน <laughs> เพราะว่ามือพี่เล็กนะคะ น้องๆที่มือเล็กจะประสบปัญหามากนะคะ ตอน clamp ที่จะมาแชร์ให้ฟังว่าทำไงนะคะ ให้นิ้วไม่ซ้นนะคะ แบบพี่นะคะ ซ้นจริงๆน้องเป็นกระดูกแบบขึ้นมาเลยอะตอนนั้นน่ะนะคะ เจ็บมากตอนนั้นแต่ตอนนี้แบบไม่เจ็บละนะคะ เรารู้วิธี Open Cap ตรงนี้นะคะ ก็ต่อทางเลือดนะคะ ทาง blood compartment ต่อเข้าไป แต่พี่ไม่ได้เด็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ติวใน EP ถัดไปอยู่ มันก็จะดังกึกนะ มีเทคนิคอีกมากมายค่ะ EP เดียวไม่จบ แล้วก็ตรงนี้ เปิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป บิดตรงนี้ เปิดชุบ อันนี้เราแบบซิงเกิลเป็นแบบใหม่ๆเลยนะ ได้ยินเสียงไหม มันจะว้าวมาก มันจะฟินมากน้องนะคะ มันดีมากเลยนะ ที่เราแบบได้จับสิ่งที่เราแบบรักอะนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ อ่านหนังสือไปด้วยจับไปด้วยนะคะ รับรองแบบสอบติดแล้วก็เข้าใจแน่นอนนะ แล้วก็มันจะมีเซต IV ใช่ไหม แล้วก็หาตำแหน่งตรง T-line นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเด็ดขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นชัดนะ ซึ่งกระบวนการของการเตรียมสายตรงนี้อะค่ะ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะเตรียมกับเครื่องนะ มันก็จะมีเทคนิคอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาต่อตรง T-line เข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เสียบเข้าไปกับน้ำเกลือนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เอามา overview ให้ดูนะ ก็จะมีทั้งหมดแบบนี้นะคะ ส่วน needle เนี่ยไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยแบบรู้สึกว่าแบบกลัวมันแหลมนะคะ แล้วก็มันอาจจะสุ่มเสี่ยงในหลายๆ issue นะคะ แล้วก็คิดว่ามันก็เหมือนกับเข็มแบบที่เราใช้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะบรรยายเพิ่ม ก็ถ้าน้องๆคนไหนแบบมีคำถามนะคะ หรือสนใจที่จะเรียนรู้ในเชิงลึกที่แบบเป็นเทคนิคที่พี่ตกผลึกนะมาทีละล็อตนะ ถ้าหมดแล้วก็อาจจะหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะสั่งมาเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องเรียนแจ้งไว้เผื่อไว้ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน Public Forever นะคะ ถ้าใครช่องฟ้าหรือว่าในทุกช่องทางก็ได้นะคะ ที่น้องเห็นคลิปนี้ค่ะ นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เปิดไฟนิดนึง